นะฮะแล้วมีการสำรวจโดยซูเปอร์โพลออกมานะซูเปอร์โพลเนี่ยสำรวจอันนี้น่าสนใจมากผู้นำการเมือง
ค่ะ
นะ ผู้นำการเมืองในการสำรวจของซูเปอร์โพลมีการเปิดเผยผลสำรวจหลายมิตินะเอามิติแรกก่อน ผู้นำการเมืองแต่ละฝ่าย ด้านรักชาติบ้านเมือง นะ มองว่าเป็นคนดีเป็นคนรักชาติบ้านเมืองที่สุดนะ อันดับหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ้นำโด่งเลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายรัฐบาล แต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเกิดใหม่ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
โอ้ใช้คำว่ากลุ่มเกิดใหม่อะ
เหมือนหนังเรื่องอะไรนะแวมไพร์
<laughs> กลุ่มเกิดใหม่อะ
ผู้นำการเมืองที่แต่ละฝ่าย นะด้านคนพูดจริงทำตามที่พูดกล้าเปลี่ยนแปลงช่วยชาวบ้าน นายอนุทินมาอันดับหนึ่งเลย แปดสิบหกจุดหก
พูดแล้วทำไง
นะ อันนี้ฝ่ายรัฐบาล ส่วนฝ่ายค้านแพทองธาร สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พูดอะไรแล้วทำ
<laughs> เออยังยังไม่เห็น
แปลกๆเหมือนกันนะสมคิดนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่คุณอนุทินเนี่ยพูดแล้วทำไงอันนี้ชัดเจน
ใช่
นะ
นโยบายเขาด้วย
ผู้นำการเมืองแต่ละฝ่ายด้านการเมืองที่ไม่มีความขัดแย้งภายในพรรค นะอันดับหนึ่ง นะ นายอนุทินชาญวีรกูลฝ่ายรัฐบาล
เออเอออันนี้อันนี้เห็นด้วย
อ่าพรรคพลังประชารัฐขัดแย้งกันในพรรคไหม
ขัดแย้ง
อ่าพรรคประชาธิปัตย์
โอ้ ขัดแย้ง
ลูกพรรคเนี่ยโอ้ด่าหัวหน้าพรรคเลย
<laughs>
นะแต่ว่าล่าสุดถ่ายเลือดเลยนะ
ถ่ายเลือดเหรอ
ไอ้พวกพวกที่ไม่ค่อยชอบหัวหน้าพรรคก็ทยอยกันออกไป
ออกมาแล้ว
เหลือแต่ความกระฉับกระเฉงทีนี้
แล้วแข็งแรงแล้ว
นะแต่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยในฝ่ายรัฐบาลในพรรคเดียวเลย
รักกัน
ไม่มีการหืออืออะไรเลยเป็นเอกภาพสุด
ไม่มีเลย ค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูล แต่ด้านการแก้ปัญหาชาวบ้านที่แยกย่อยทีนี้ ผู้นำการเมืองแต่ละฝ่ายด้านช่วยเกษตรกรเรื่องรายได้พืชเศรษฐกิจข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังยางพาราและปาล์มอันดับหนึ่งเลยนำโด่งเลย
คุณจุรินทร์นะ
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ฝ่ายรัฐบาล
อันนี้ก็เห็นชัด
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ก็เห็นชัดจริงๆอ่ะ
แปดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะแล้วนอกจากนี้ผู้นำการเมืองด้านการค้าการขายระหว่างประเทศ เศรษฐกิจสากล นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
อ๋อ
อันดับหนึ่งอีก
กระทรวงพาณิชย์ไง
เจ็ดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคือ คุณจุรินทร์เนี่ย ดูแลเรื่องกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เป็นรองนายกแล้วก็นโยบายประกันรายได้
ใช่ อืม